สวัสดีจ้า แม่หน่อยมารีวิวอีกนึงมารีวิวค่ะ ขอบคุณน้องแอนนะคะ เจ้าของร้านอาหารข้าวไทยนะคะ ที่ให้สิ่งดีๆแม่ใหญ่น้อยมาอีกแล้ว วันนี้ได้อะไรบ้าง วันนี้ได้เสื้อนะคะไว้สำหรับใส่ร่วมงานค่ะว่าถ้าหากว่าแม่น้อยบ่ได้ไป งานพระราชพิธีของ ที่ว่าเขาเอิ้นหยังล่ะ พระเพลิงศพบ่ ของวันพ่อหลวงเฮาที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าบีมา น้องเขาก็เลยให้มานี่จ้ะ ทรงเสด็จ สวรรคาลัยรัชกาลที่ 9 นะคะ เสื้อใหม่เลยเพิ่งให้มาวันนี้นะคะ ฉันเกิดในรัชกาลที่ 9 นะคะ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปนะจ๊ะแม่น้อยจะเก็บไว้ถ้าใส่มือที่มีพระราชพิธีนะคะ ถ้าหากว่าแม่น้อยบ่ได้ไปแม่น้อยจะพยายามไปให้ได้ที่สต็อกโฮล์มนะคะ จะพยายามไปร่วมกับสถานทูตไทยที่สต็อกโฮล์มให้ได้ และสิ่งที่แม่น้อยได้มาอีกก็คือ arm นะคะ arm แขนนะคะที่ใส่แขนแม่น้อยจะเอาไว้ถ้าใส่มือที่ไปร่วมพิธีนะคะ เขียนเป็นวรรคขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วสิ่งที่ ได้มาอีกหนึ่งชิ้นคือริบบิ้น ดำแต่ว่าเป็นเข็มกลัดอย่างดีนะคะ ริบบิ้นดำเป็นเข็มกลัดอย่างดีที่น้องเขาให้มา ขอบคุณน้องแอนเจ้าของร้านอาหาร ข้าวไทยในซานวิกินนะคะ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งน้องนะจ๊ะแม่น้อยก็จะเอาเก็บไปแล้วก็จะเอาไว้ใส่ในงานพิธีสำคัญ ที่จะทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยอย่างเป็นทางการนะคะ ก็อีกไม่กี่เดือนเนาะใกล้เข้ามาแล้วนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวยงามบ่คะนี่ค่ะ เห็นบ่เฮาอยู่ไกลบ้าน แต่เฮาก็ยังมีความสำนึกรักแผ่นดินเกิดสำนึกรักในพระมหากรุณาธิคุณเนาะค่ะ นี่จ้ะแม่น้อยใส่ได้พอดีน้องเขาให้ใส่มาอย่างดีพอดีใส่ได้พอดีนะคะ ใส่ XL ค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ใส่วันสำคัญแล้วกันเนาะค่ะ ก็ ขอบคุณน้องแอนนะคะ นี่แหละค่ะ คนไทยน้ำใจไกลบ้าน อยู่ไสกะฮักกะห่วงกันย้านกันบ่มีผู้ใดได้มากก็เอามาฝากกันบ่ได้ซื้อน้ำใจที่ได้มานี่ไม่ได้ซื้อสักบาทนะคะ อันนี้เป็นน้ำใจจากมิตรภาพเลยแท้จริงนะคะ เห็นบ่เฮาจริงใจแก่ใครเราก็ได้ความจริงใจตอบกลับ เราเป็นผู้ให้ที่ดี เราก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีเช่นกันเนาะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ